สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาอยู่กับ ช่วง มินนี่เล่น ไม้อะไรสักอย่าง โอเคค่ะ ไปเล่นกันดีกว่า ไป มา
อืม เขาก่อน
เป่ายิงฉุบก่อน มันจะได้สนุก จะมาแบบดึงเฉยๆมันไม่หนุก มันต้องเป่ายิงฉุบด้วย
อ่าอ่าโอเคโอเคมา
มันจะมีเกมแล้วมันจะแบบ
อ่า
ฉุบสามตา
หนึ่ง สองอ่ะ โอเคเขาชนะ อืม
เนี่ย เดี๋ยวเกมจบไว <laughs> เปลี่ยนดีกว่า
อ่ะ
เฮ้ยอันนั้นผิดกฎไม่ได้
ได้
ไม่ได้ต้องอันล่าง
ก็เอาบนก่อนอ่ะได้อันไหนก็ได้ขอให้ออกมา
ไม่นะ ไม่ได้มัวซั่วมันต้องดึงมันไม่ใช่หยิบ
อ่า <laughs>
มัวซั่ว
ฝนจะตกเหรอคะ
เลิศอันสุดท้ายมันดี
ผมว่าอันกลางเลยเหรอ
เนี่ยโยกแล้วหนึ่งโยกแล้ว อย่า ใครจะทำเป็นคนล้มก่อน
มือเดียวดิ เฮ้ย
อย่า เราจะไม่ยอมแพ้ใครแพ้ต้องโดนลงโทษ
มามามาเร็ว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  โอ้ย
อย่า เฮ้ย
โอ้ย
อย่าเดี๋ยวมันหล่นขี้เกียจเก็บ หล่นแน่หล่นแน่
ใครแพ้ต้องเห่าเหมือนหมานะโอเคป่ะ
ไม่ไม่ไม่
เอาไม่ได้นี่ยังไม่ป่ะ
ใครแพ้ต้องไป เอาตังค์มาให้
อ๋อ อ่าต่อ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 
20 บาท
20 บาทไม่เอา ไม่
ไม่รู้เรื่อง ตายแน่ตาย สบายสบาย
มือเดียวดิมือเดียวดิ
ลืม ขำ รัวจัด เก็บได้ปะไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวซูมก่อนซูมตอนล้ม
อย่ามันยังไม่หล่น
อ่ะซูมตอนล้ม
นี่อยู่ข้างล่าง
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
มันไม่หล่นหรอก เชื่อฝีมือ
ตาใคร
นี่อย่ามาโกง หรือว่าอยากล้ม
มันหมดแล้วมันยังไงก็ล้มแล้วถ้าไม่เซียนน่ะล้ม
คนมันเซียนอยู่แล้วอะเนาะ
โอ้ยมาเหอะมาเหอะเร็ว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 
ไม่ยอมแพ้ เรียบร้อยชัวร์แล้วมันเป็น
<laughs>
โอ้ยมันโยกละ
ใช้มือเดียวใช้มือเดียวกฎของเราต้องใช้มือเดียวถ้าสองมือขี้โกง สองมือมันก็รู้ดิ
มือเดียวเหอะเมื่อกี้ แค่ประคองเฉยๆ
จบจบเย้ วูมวูมชนะแล้วชนะแล้ว
<laughs> เรียบร้อย เก็บด้วย
ชนะแล้วชนะแล้วเห็นหน้าผู้ชนะก่อนเย้
เอ
เฮ้ย้เอาหอนเลยหอนก่อน
ย ไม่20 บาทมา
ชนะไงเอามาดิโอ้
ไม่
ชนะแล้วมาหอนก่อน
เนี่ยลำโพงไปเครื่องหนึ่ง
ไม่ต้องหอนก่อนหอนหน้าหมาก่อนโอ๊ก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 ก่อนโอ้ยโกงเหรอ
ไม่ ไม่มีวัน ไป
โกง โกงเนี่ย
ใครโกงไม่โกงไม่เคยโกง
โกงอ่ะ โอ้โหเล่นแพ้แล้วก็ไม่ยอมทำอะไรเลย
เก็บ
โอ้โห
ช่วยกันเก็บ
ไม่สนุกเลยไม่สนุกคลิปนี้ไม่สนุกจบจบ
ช่วยกันเก็บ
จบจบจบไม่สนุก
ช่วยเก็บด้วย
ไม่สนุกเลย โกง
สนุก
โกงตังก็ไม่ได้
เอาตังค์มาด้วย
แล้วก็จะเอาตังค์ไปเล่นแพ้แล้วเอาตังค์
เขาเปลี่ยนกฎใหม่ไง เล่นแพ้แล้วต้องได้ตังค์
โอ้ย
คนชนะไม่ต้องได้
ไม่สนุกไม่สนุกไม่สนุกจบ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 นี่ทำเลยนะนี่ลายมือกากบาทนี่จบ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  นี่ เอ็กเลยเอ็กเลย
ไม่
จบจบ
คนแพ้ต้องได้ตังค์
โอ้โหขี้โกง
ส่วนคนชนะต้องหอน
ไม่สนุกไม่สนุก
สนุก
เอาหอนเลยหอนหอนเลย
เนี่ยคนชนะต้องหอน
เอา
เหมือนโรคจิต
เอาเอา โอ้โหขี้โกงไม่สนุกทีหลังไม่เล่นแล้ว
ใครมาเก็บอย่างนี้ให้มาใส่ตรงนี้
ไม่เล่นแล้วไม่หนุกแล้วไม่เล่นไม่เล่นไม่หนุก
เก็บ
เก็บสิ โอ้ไม่สนุกเลย แพ้แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย
ปั่นจิ้งหรีดไป
ใครแพ้เรา
คนชนะไป
ไม่ คนแพ้ไปเลย มาจะถ่ายต่อเลยไปอ่านจิ้งหรีดไปเลย
ไม่
ต้องโดนลงโทษยังไงก็ต้องโดนลงโทษถ้ามันแพ้
ไม่ ไม่ยอม
เออขี้โกง แพ้ก็ไม่ทำเลย
ไม่ได้โกง
แพ้มันต้องยอมรับผิด
ไม่ยอม
เออ ไม่ยอมทำเลยเลย
แพ้นี่ไงโดนลงโทษอยู่คือเก็บ
อ๋อ
ไม้ใส่กล่อง
หอนก็ไม่หอนเห่าก็ไม่เห่าเห่าก่อนเลย
ใครให้วางอย่างนี้อีป้า
เห่าเลย เห่าก่อน บ๊อกเห่าบ๊อกบ๊อกก่อนมาถ่าย
ไม่
เห่าเห่าก่อนเลย
ไม่
เห่าก่อน
ไม่ใช่หมา
เฮ้ยคนแพ้ต้องเห่า
ไม่
ตกลงกันไว้แล้วไง
ไม่ ไม่เคยตอบว่าตกลง
โอ้ แล้วบอกเอาตังค์ก็ไม่ให้
คนแพ้ต้องได้ตังค์20
20 บาท
บาท
20 บาทก็ขี้เหนียวอีก
ก็กระเป๋าตังค์มันอยู่ข้างบนไหมเออ
ไม่ไปเอาตังค์มาเลย20 บาท
นี่ไงมีอยู่ใน True Money Wallet เดี๋ยวโอน
อ๋อ นิสัย
โอนที่ไม่โอน
โกง คลิปนี้เจนี่นี่โกง
เอาอีกตาป่ะล่ะ
ไม่เล่นแล้ว นี่ทำได้แบบนี้ดูนี่บื้อ
คนชนะไม่ยอมให้ตังค์
นี่โกงโคตร
คนชนะไม่ยอมให้ตังค์
โกงโกงเย
ให้ไม่
้ ขี้โกงมือเห่าก็ไม่เห่าหอนก็ไม่หอน
เนี่ยขี้โกงตังค์ก็ไม่ให้
อ่างก็ไม่อ่าง ทีหลังไม่เล่นด้วยแล้ว
ใคร
ปิดคลิปไปคลิปจบแล้วเลยบอกฝากช่องเลยจบไปเลย
ใครสนไม่สน
เร็วฝากช่องเลย
ไปฟัง
พูดเลยพูดเลยเนี่ย
เปิดคลิปยังไม่ได้เปิดเลย
ไม่ได้เปิดเหรอปิดไปแล้วเหรอ
เปิดแบบเงียบๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆอีกด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย